หากคุณกำลังเบื่อหน่ายกับการเติม Robux ระบบ ID Pass ที่แสนแพงและขั้นต่ำที่สูงลิ่ว ปัญหานั้นจะหมดไปเมื่อเพจ JB ที่ช็อปสามารถขาย Robux แบบ ID Pass ให้คุณได้ในราคาที่แสนถูก และขั้นต่ำเพียง 800 Robux เท่านั้น แค่นั้นยังไม่พอยังมาพร้อมกับขั้นต่ำถึง rate 5 ด้วยกัน คุ้มขนาดนี้ไม่ซื้อไม่ได้แล้ว เพจจริงยอดไลค์40,000 ขึ้นไปแล้วจ้ะ เอยโยสวัสดีวัยรุ่นชาวไทยที่ชื่นชอบแมลงทุกๆคนทุกๆท่านนะฮะ วันนี้เราอยู่ในเกม Roblox ใน map ที่มีชื่อว่า Little World หรือว่าแมลงตัวเล็กบนโลกใบนี้นั่นเองนะโอ้โหซึ่งเจ้า map นี้นะฮะมีมานานพอสมควรแล้วแต่ผมไม่ได้มีโอกาสมาเล่นสักทีหนึ่งแต่ว่าในวันนี้ฮะเจ้า map นี้ได้ทำการอัปเดตเข้ามาผมก็เลยสนใจที่จะลองมาเล่นดูนะครับตอนแรกเนี่ยผมไม่ได้สนใจมันหรอกนะเพราะว่ามันเป็นแมลงไงไม่นึกว่ามันจะสนุกอะไรฮะแต่พอลองเข้ามาเนี่ยกลับกันฮะภาพมันค่อนข้างที่จะทำออกมาได้สวยมากแล้วก็เดี๋ยวผมจะลองเล่นไปพร้อมกับท่านผู้ชมเลยฮะซึ่งวิธีการเล่นเนี่ย เดี๋ยวนะ ตรงนี้เป็นแมลง อันนี้เป็น player ถูกไหมผมไม่สามารถที่จะ PVP กับเขาได้ เดี๋ยวนะเจ้าแบบนี้สามารถ PVP ได้ด้วยเหรอ แล้วก็มี dummy ตรงนี้ท่านผู้ชม ถ้าเกิดผมมาตี dummy ใช่ฮะท่านผู้ชม ถ้าเกิดเราตี dummy เนี่ยเราก็ได้ EXP นะ แมลงเต่าทองที่ไหนเขามาตี dummy แบบนี้เนี่ย โอเค มันอาจจะเป็นนักรบแมลงเต่าทองก็ได้ใครจะไปรู้นะฮะ โอเค เมื่อสักครู่เนี่ยเขาเรียกว่าแมลงเต่าทองเซินเจิ้นนะฮะ ก็คือมันไม่ใช่สีทอง อันนี้เนี่ยเขาเรียกว่าแมลงเต่าทองของจริงนะท่านผู้ชม อันนี้คือเป็นสีทองนะ แสดงว่าที่เราเรียกแมลงเต่าทองเนี่ยคือผิดนะท่านผู้ชม เนี่ยไอตัวเนี้ยไม่ใช่แมลงเต่าทอง มันคือแมลงเต่าทองเซินเจิ้นท่านผู้ชมฮะ
มันคือแป้ง
นี่สิแมลงเต่าทองตัวจริงคือตรงนี้ต่างหากล่ะ ซึ่งถ้าเกิดเราทำการตีหรือว่าทำการฟาร์มกับ dummy ไปเรื่อยเนี่ย เราจะทำการ EVO ตัวเองนะครับ กลายเป็นขั้นอื่น ซึ่งวิธีการเล่นก็น่าจะง่ายๆเลยนะ ลองดูซิ กลายเป็นขั้นที่ 3 ฮะ ไม่น่าใช่แมลงเต่าทองท่านผู้ชม ซึ่งถ้าเกิดคุณสังเกตที่ตรงนี้ฮะ มันจะมีเลเวลบอกแล้วก็เลเวล โอ้เลเวลสูงสุดอยู่ที่ 114 ซึ่งเราสามารถที่จะ custom ได้ด้วยเหรอ อ๋อ เดี๋ยวนะ ก็คือเราจะทำการ custom สีของตัวละครหรือว่าตัวแมลงของเรานั่นเองนะ แต่เดี๋ยวท่านผู้ชมผมเห็นคนในเซิร์ฟเวอร์มีเลเวลถึง 269 แล้วตรงนี้มันมีแค่ 114 เองท่านผู้ชม เดี๋ยวนะ อะไรกันครับเนี่ย โอเค แล้วก็ตรงนี้เป็นบอสฮะ ซึ่งจะ spawn อีก 2 นาที อันนี้ก็จะ โอ้เดี๋ยวนะ อันนี้ยังมีบอสอยู่เลยนะ เป็นบอสกบเหรอ โอ้เดี๋ยวผมจะสู้ไหวไหมเนี่ยท่านผู้ชม คือเลือดเต็มเกือบเต็มหลอดเลยแล้วก็ damage เราแค่ 20 เอง ผมคิดว่าเรายังไม่เหมาะที่จะมาตีเจ้าบอสตัวนี้สักเท่าไหร่ท่านผู้ชมฮะ เดี๋ยวขออนุญาตกลับไปที่จุด spawn ก่อนนะ อันนี้ก็ไม่ใช่แล้วท่านผู้ชม จุด spawn เราอยู่ตรงไหนเนี่ย โอเค กลับมาที่บ้านแล้วนะฮะ ซึ่งเราสามารถที่จะ teleport ไปดินแดนอื่นได้ด้วยนะฮะ แล้วก็โอ้โหเดี๋ยวนะท่านผู้ชมมีบอสค่อนข้างเยอะมาก มีบอสแมงมุม มีบอสโอ้โหเยอะจริงท่านผู้ชมฮะ แล้วก็ตรงนี้เป็นเดี๋ยวนะ เป็นโซนของเห็ดอย่างนั้นเหรอ ซึ่งโซนเห็ดมีอะไรให้เราทำบ้างโอ๊ยเดี๋ยวนะ อันนี้ อ๋อ อันนี้ NPC ผมนึกว่าคนท่านผู้ชม เอ้า อันนี้คืออะไร อันนี้คือกล่อง ซึ่งเราสามารถที่จะมาตีเจ้ากล่องนี้ได้ด้วย แล้วก็ EXP ขึ้นทีละ เดี๋ยวนะ ขึ้นทีละเท่าไหร่ ขึ้นทีละ 10 เลยเหรอ โอ้ that is so easy แล้วก็ตอนนี้ผมเลเวลขึ้นแบบรัวมาก แต่รู้สึกว่ากล่องมันจะใหญ่ไปหน่อยนะ เจ้า Benny เนี่ยตีไม่ค่อยเข้าเลย โอ้ วิวัฒนาการไวมากท่านผู้ชม แล้วก็เราสามารถมาเก็บในเรื่องของผลไม้ได้ด้วยนะครับ พอเราเก็บผลไม้เนี่ย EXP เราก็จะเพิ่มขึ้น ซึ่งเจ้า map นี้นะครับสามารถที่จะ PVP หรือว่าตีกันได้ด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยผมต้องระวังให้ดีนะ ไม่งั้นจะโดนคนอื่นมา PVP ได้แบบง่ายๆเอา วิธีการเล่นผมคิดว่ามันน่าจะมีแค่นี้แหละ แล้วก็เป็นอะไรที่ง่ายมากๆเลยนะ เรามาดูที่ store ดีกว่าท่านผู้ชม คูณ 2 เลือดฮะ ผมคิดว่าอันนี้เนี่ยต้องมีเพราะว่าเรากันไว้ก่อนเผื่อคนอื่นเนี่ยจะมาโจมตีเรานะ ราคา 399 Robux ไม่ใช่สิ ราคา 300 Robux แล้วก็ faster speed ฮะราคา 100 Robux ถือว่าเจ้า map นี้ game pass ไม่แพงนะครับ แล้วก็คูณ 2 damage จัดมาเบิ่มๆ เอามาเลยจ้า คูณ 2 damage เนี่ยมีประโยชน์แน่ แล้วก็คูณ 2 XP เนี่ยก็มีประโยชน์เช่นกัน อ่ะ จัดมา 500 Robux ฮะ แล้วก็ VP เจ้า map นี้สามารถทำอะไรได้ ผมไม่รู้เหมือนกันนะ แล้วก็เราสามารถที่จะซื้อ XP Booster ได้นะครับ แต่ว่า XP Booster เนี่ยมีราคาที่ค่อนข้าง เฮ้ยเดี๋ยวนะ มันซื้อด้วยดาวนี่ อ๋อโอเค เราต้องซื้อดาวก่อน ผมนึกว่ามันราคา 750 Robux ตกใจหมดเลยนะ เพราะว่าราคาแพงมาก ผมจะซื้อสัก เดี๋ยวนะ อันนี้เขาบอกว่าคนซื้อเยอะที่สุดเลยนะสำหรับ 4,500 ดาวเนี่ย ราคาเพียงแค่ 500 Robux เท่านั้นเอง โอเค เชื่อก็ได้ <laughs> มาทำการซื้อมาเลยฮะ 4,500 ดาวนะครับ แล้วก็เราสามารถเอาดาวมาซื้อ booster ได้ รู้สึกว่าดาวนะครับ ไม่จำเป็นต้องเติมก็หาได้นะ เราสามารถหาได้จาก level up หรือเปล่านะ อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ ผมคิดว่าน่าจะใช่ ผมจะซื้อ booster คูณ 2 EP ไปก่อนเลยแล้วกัน booster คูณ2 damage ครับ แล้วก็เลือดไม่จำเป็นหรอก อันนี้เป็น emo ฮะ ไม่จำเป็น อันนี้เป็นการส่งของถูกไหมโอเค นี้ไม่ค่อยจะเป็น มา ตอนนี้ game pass น่าจะทำงานแล้วนะครับ แล้วก็ EP คูณ 2 แล้วก็มี booster ไปอีกนะ มาท่านผู้ชม ผมคิดว่าเราน่าจะต้องไปตีกล่องท่านผู้ชมฮะ ถ้าเกิดเราอยากจะได้ EXP แบบเยอะๆจริงๆเนี่ย ผมคิดว่าการตีกล่องน่าจะ work สุดแล้ว ไหนดูซิ ได้ EXP ทีละโอ้40 EXP ท่านผู้ชม แล้วก็ตอนนี้ damage ค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเลย แล้วก็ตัวผมเนี่ยวิวัฒนาการแบบไวมาก เพราะฉะนั้นนะฮะ บอกเลยเลยว่าเดี๋ยวผมจะฟาร์มเจ้ากล่องแบบเยอะๆเลยนะ หวังว่าเจ้ากล่องน่าจะให้อะไรกับเราที่ดีมากกว่า EXP หรือว่ามันเป็นแค่กล่อง EXP นะ อันนี้เป็นกล่อง Legendary เลยนะท่านผู้ชมฮะ หวังว่ามันจะให้อะไรที่ดีๆกับเรานะ โอเคตอนนี้กล่องใกล้แตกแล้วฮะท่านผู้ชม
Okay.
ดูซิว่าเราจะได้อะไรจากการตีกล่องนะฮะ ผมก็ลุ้นเหมือนกันนะว่าจะได้อะไร มาฮะ อีกแค่นิดเดียวเท่านั้น มา ปึ๊บ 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 เรียบร้อย เรา เอ๊ะ โอเค ผมอาจจะได้ในเรื่องของดาวมา ผมไม่ทันสังเกตท่านผู้ชม ผมว่าผมน่าจะใช้ดาว อันนี้เดี๋ยวนะ level up 1ขั้นเองเหรอ 1 ขั้นราคา 199 เลยเหรอ ใช่หรือเปล่า ผมว่าน่าจะใช่ ไม่คุ้มสิ ถ้าเป็นอย่างนั้น แต่ว่าเก็บอันนี้ได้ EP เท่าไหร่ ได้ EP 40 ผมว่าตีกล่องดีกว่านะ เราไปหากล่องตีดีกว่า โอ้ นี่ไงท่านผู้ชม กล่องนี่ใหญ่มาก กล่องอย่าเพิ่งแตกนะ เหลือเท่าไหร่เนี่ยเลือดของกล่อง โอ้โห เหลือ 40 เอง ไม่ขนามือผมหรอกนะ กล่องแค่เลือด 40 เองเนี่ย โอ้โห น้อยมากเลยท่านผู้ชม ผมว่าน่าจะใช่แหละ ผมน่าจะได้ดาวจากการตีกล่อง มันเป็นอะไรที่ผมนั้นคาดไม่ถึง โอ้เดี๋ยวนะ ตรงนี้ก็มีกล่องเหรอ อันนี้เป็นกล่องแบบธรรมดาได้ EP แค่ 28 เอง โอ้ แล้วตอนนี้ผมกลายร่างเป็นผีเสื้อ เป็นอะไรที่เฟี้ยวมากท่านผู้ชมฮะ มาตีกล่องต่อ โอ้เดี๋ยวนะท่านผู้ชมนี่มันคืออะไรครับเนี่ย เดี๋ยวไอ้เจ้าลูกบอลนี่มาจากไหน ลูกเทนนิสสิไม่ใช่ลูกบอลท่านผู้ชม ซึ่งโอเคผม <laughs> เดี๋ยวนะ จากผีเสื้อกลายเป็นมดเหรอ โอเค เจ้า map นี้มันเรียงกันยังไงครับเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่ามันเรียงหรือเปล่าผมว่าไม่น่าจะเรียงนะ
A few moments later.
โอเคกล่องน่าจะพังแล้วท่านผู้ชมแล้วก็ตอนนี้ผมกลายเป็นตัวอะไรอันนี้เขาเรียกว่าด้วงหรือเปล่าน่าจะใช่ท่านผู้ชมอันนี้ด้วงหน้าตาเหมือนควายเลยนะด้วงควายหรือเปล่าเนี่ย <laughs> น่าจะใช่โอเคแล้วก็ตอนนี้ผมเลเวล24ท่านผู้ชมและก็แน่นอนเลยอันนี้คืออะไรอันนี้เป็น challenge เหรออ๋อโอเค thank you sir แล้วก็ตรงนี้คืออะไรเอ่ยอ๋อเดี๋ยวนะ ตรงนี้เอาตรงนี้มี dummy ด้วยซึ่งถ้าเกิดเราตี dummy เราได้แค่8 EXP เองอันนี้เรา warp กลับไปที่อื่นเหรอหรือยังไงใช่เรา warp กลับมาที่ตรงนี้แล้วก็มันเหมือนเป็นโซนท่านผู้ชมฮะแล้วก็เป็นดินแดนแล้วก็ข้างหน้ามีกล่องให้เราตีด้วยท่านผู้ชมฮะแต่ว่าผลไม้ drop เยอะมากเลยนะมัน drop แบบเยอะมากเลยได้ EXP เท่าไหร่เอ่ยขอดูหน่อยสิ ได้ EXP 32 เอ๊ะเดี๋ยวนะทำไม EXP มันลดลงหรือว่าแต่ละดินแดนคูณไม่เท่ากันใช่หรือเปล่าท่านผู้ชมผมว่ามันน่าจะใช่แล้วประเด็นคือทำไมเดี๋ยวนะผมโจมตีทีละ1 damage เองอะหรือมันปกติฮะท่านผู้ชมตอนแรกเนี่ยผมรู้สึกว่าผมโจมตีแรงกว่านี้ไม่ใช่เหรอมาที่ booster มันก็ทำงานนี่นะท่านผู้ชมมันควรที่จะทำงานมากกว่านี้ดิมันอาจจะเป็นข้อผิดพลาดของผมก็ได้ไอ้คูณ2 damage เนี่ยมันน่าจะเป็นคูณ2 damage เกี่ยวกับไป PVP กับคนอื่นมันก็ไม่น่าใช่ไหมท่านผู้ชมมันไม่ make sense เท่าไหร่เลยนะไป PVP คนอื่นแล้วคูณ2เหรอโอเคท่านผู้ชมไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวเราจะลองไปตีบอสดูดีไหมแต่ว่าตัวเรายังเล็กอยู่เลยบอสตัวไหนมัน spawn บ้างแล้วเลือดเหลือน้อยเจ้าบอสกบเนี่ยเลือดเหลือแค่ 13,000ท่านผู้ชมแต่เจ้าบอสอินซีตรงนี้โอ้โห 19,000เลยเหรอลองไปหน่อยก็ได้นะฮะขอดูหน่อยว่าบอสอินซีเป็นยังไงเป็นอย่างนี้ยังไงล่ะโอ้โหเดี๋ยวแล้วเราตีกันนายอยู่2คนเองเหรอเพื่อนเพื่อนเดี๋ยวนะเพื่อนจะตายอ่ะอันนี้คือผมใช้ damage คูณ3อยู่ใช่ไหมท่านผู้ชมใช่ผมว่ามันน่าจะใช่โอเคหลบหลบหลบเพื่อนนายไม่หลบการโจมตีของอินซีบ้างเลยเหรอนายเลือดเยอะเนี่ยเรารู้นายจะเป็นตัวแท้งให้เราอย่างนั้นเหรอโอเคโอเคเป็นแท้งก็เป็นแท้งฮะเดี๋ยวนะท่านผู้ชมอันนี้เป็น common อเมริกาอินซีด้วยนะโอเค <laughs> อันนี้ common ใช่ไหม common เลือด 20,000 เลยเหรอถ้าเกิดเป็น legend นี่เลือดไม่หลักแสนเลยเหรอท่านผู้ชมซึ่งเวลาที่เราตีบอสนะครับผมก็สังเกตได้แล้วนะว่าเราได้อะไรจากการตีบอสท่านผู้ชมฮะนั่นก็คือในเรื่องของ EXP กับดาวนั่นเองซึ่งถามว่าคุ้มไหมผมว่ามันก็ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะท่านผู้ชมเดี๋ยวนะมีคนเชิญตี้ผมมาเพียบเลยอันนี้เขาชวนผมไป 1-1 แล้วไม่เอาฮะผมยังเป็นเขาเรียกอะไรแมลงกระจิตลิดอยู่นะไม่เหมาะกับการ PVP หรอกโอเคตีต่อฮะตีต่อ โอเคท่านผู้ชมฮะตอนนี้บอสใกล้ตายแล้วฮะแล้วก็บอกเลยเลยว่า reward หรือว่าของรางวัลที่ผมจะได้เนี่ยแลดูไม่ค่อยคุ้มค่าเท่าไหร่เลยนะดูสิ EXP แค่ 1,600 เองอะเนี่ยแล้วก็ได้ดาวมาแค่68 ดวงเองใช่ท่านผู้ชมผมว่ามันไม่คุ้มนะผมว่าเอาเวลาไปตีกล่องดีกว่าแล้วก็แลดูจะอุ้ยตัวนี้เท่มากตัวนี้โคตรเท่เลยท่านผู้ชมมันคือแมลงอะไรครับเนี่ยหูมีแมลงแบบนี้บนโลกด้วยเหรอแต่ว่าจะว่าไปตัวเราก็เหมือนกันนะตัวเรามีบนโลกใบนี้ด้วยเหรอเนี่ย <laughs> รับของรางวัลก่อนแล้วก็เดี๋ยวเราจะออกไปตีกล่องเหมือนเดิมนะเดี๋ยวนะอันนี้เขาเขียนว่า for sale sale อะไรอ่ะขายอะไรอ่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวนะอันนี้เป็นบ้านเหรอเขาไปขายเหรอท่านผู้ชมฮะเดี๋ยวถ้าเกิดผมกด R บวกสล็อตแล้วก็โอ้ ซื้อบ้านแล้วเราได้อะไรท่านผู้ชมราคา 2,000 ดวงเองนะอ่ะลองซื้อมาก็ได้ท่านผู้ชมฮะซื้อเรียบร้อยตอนนี้เป็นบ้านของผมแล้วนะฮะ for sale อ้าวเดี๋ยวนะผมซื้อแล้วไม่ใช่เหรอใช่ผมว่ามันน่าจะแบบไปอยู่ที่บ้านเราอันนี้มันน่าจะเป็นแค่ในเรื่องของร้านค้าตัวโชว์เฉย
2,000 years later.
เอาละครับท่านผู้ชมตอนนี้นะครับผมเล่นมาประมาณอีกเกือบ 20 นาทีเลยตอนนี้ผมเลเวลอยู่ที่เดี๋ยวนะ 49 ใช่ไหมถ้าเกิดผมจำไม่ผิดตอนนี้ผมเลเวล 49 แล้วนะครับแล้วก็มีหนึ่งสิ่งหนึ่งอย่างที่ผมนั้นคับคาใจมากก็คือ level up ของเจ้า map นี้เนี่ยมันไปได้ถึงขนาดไหนผมกลัวว่ามันจะ level up แค่1ขั้นท่านผู้ชมฮะมีความสังหรณ์ใจแบบนั้นมากๆเลยจริงๆเนี่ยท่านผู้ชมก็ได้จะรู้ไปแล้วนะฮะแต่ผมยังไม่รู้แล้วก็ท่านผู้ชมบางส่วนก็คงยังไม่รู้ใช่ไหมว่าถ้าเกิดเราซื้อ 199 Robux ตรงนี้แล้วเนี่ยมันจะ level up ได้ไกลแค่ไหนมาท่านผู้ชมเดี๋ยวเรามาลองกันนะฮะนี่เป็นการลงทุน 200 Robux ที่สุ่มเสี่ยงมากๆเลยก็ว่าได้นะฮะโอเคทำการ buy now ฮะเรียบร้อย Jesus กังฟูถามจริง อัพแค่ขั้นเดียวเองเหรอแล้วก็ตอนนี้ผมเป็นแมลงอะไรไม่รู้แต่มันเท่มากท่านผู้ชมฮะเป็นตัวสีแดงแต่ว่าเจ้าแมงป่องตัวนี้มันเท่กว่าโอเคท่านผู้ชมฮะนี่ถือว่าเป็น map ที่ค่อนข้างสนุกแล้วก็เล่นได้ไม่เบื่อเลยนะมีอะไรให้ทำค่อนข้างเยอะสามารถไปตีบอสได้หลายตัวแล้วก็วิ่งเก็บผลไม้หรือจะวิ่งเก็บกล่องก็ได้นะครับแต่ถ้าเกิดให้ผมแนะนำนะ AFK กล่องก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีแต่ถ้าเกิดคุณจะเปิดข้ามคืนคุณก็ทำการ AFK Dummy อันนี้เป็นอะไรที่ผมแนะนำได้เท่านี้สำหรับการเล่นเพียงแค่ 40 นาทีของผมเท่านั้นเองก็ถ้าเกิดใครที่อยากจะลองมาเป็นแมลงตัวเล็กในโลกใบแสนใหญ่อันนี้นะครับก็อย่าลืมที่จะลองเข้ามาเล่นเจ้า map นี้ด้วยนะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เลยถ้าเกิดใครที่ชอบคลิปนี้นะฮะอย่าลืมที่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมนั้นทำคลิปใหม่ๆมาด้วยสำหรับใครที่ไม่อยากพลาดการแจ้งเตือนใหม่ๆนะฮะอย่าลืมที่กดกระดิ่งเพื่อให้คุณนั้นไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องของผมสำหรับวันนี้เนี่ยผมต้องขอตัวลาไปก่อน See you next time.